สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเกมชื่อ Zombie Waves นะฮะคลื่นของซอมบี้เกมนี้ค่อนข้างมีภาพที่สดใสนะครับแล้วก็สีสันสดใส เล่นเป็นแนวตั้งของจอเป็นเกมที่ทั่วไปในณตอนนี้นะมีเยอะมากเกมสไตล์นี้จะเป็นรูปแบบของโบราณรูปแบบจีนรูปแบบยิงปืนรูปแบบซามูไรเลยแล้วแต่นะ เดี๋ยวเรามาสู้ให้ดูสักรอบนะแต่สู้ไม่จบนะครับเพราะว่าในการลงสู้แต่ละครั้งเนี่ยถ้าเราจะเอาสู้จบเลยเนี่ยโอ้โหใช้เวลา ไม่ต่ำกว่า 13-15 นาทีนะครับ ในตัวเกมเนี่ยมันจะใช้เวลาที่มันกำหนดไว้ประมาณ 12 นาที 12 นาทีในแต่ละรอบนะในแต่ละรอบนี่ลงปกตินะ แต่ว่าพอเรา เล่นไปสักพักใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะมีที่เราต้องกดรางวัลมันก็จะดึงเวลาอีกเพราะว่าช่วงเวลาที่เขาให้รางวัลให้เราเลือก skill ในเมื่อเราฆ่า monster ไปถึงระดับหนึ่งแล้วมันก็จะมี skill ให้เลือกมันก็จะหยุดเวลาเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาให้ 12 นาทีที่เราต้อง ลงเนี่ยก็จะบวกขึ้นไปอีกเป็น 12-13 นาทีนะครับ สมมติสู้นะครับผมจะสู้ด่านสุดท้ายให้ดูนะผมจะลงไม่จบนะฮะเพราะว่าผมจะสู้ไปประมาณ สัก 5 นาทีแล้วกันจะให้ดูเป็นประมาณนะครับ ก็จะลงไปในพื้นที่แล้วก็มี monster ค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับยิ่งมาเยอะนะครับสังเกตด้านบนจะมีเวลาบอกนะครับบนกลางจอนะครับ ยิ่งมาเรื่อยๆยิ่งเยอะยิ่งเยอะถ้าปืนเรามันไม่แรงพอเนี่ยมันก็จะสะสมมอนไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากจะฆ่ามอนมันก็จะได้ประสบการณ์แล้วก็จะเอาประสบการณ์ที่เป็นขีดข้างบนเห็นไหม ไป up แล้วก็สุ่มได้ของ skill นะครับ โดยที่ skill ทั่วไปก็จะเริ่มต้นในด่านแรกๆเพื่อนอาจจะมี skill ไม่เยอะนะครับ ยิ่งเล่นไปเรื่อยๆเปิดด่านไปเรื่อยๆมันถึงจะมี skill ใหม่ๆให้นะครับ แล้วก็การเลือก skill ก็สำคัญนะครับเพราะว่า skill แต่ละอันมันก็จะเหมาะกับปืนด้วยนะปืนมัน skill มันก็จะออกเมื่อเรายิงไป5นัดอย่างเงี้ยถ้าเราเอาไปใช้กับพวก sniper หรือปืนยิงที่มันมีกระสุนน้อยมันก็จะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเอาไป ใช้กับปืนที่แบบกระสุนน้อยแล้ว reload บ่อย ก็จะมี skill บาง skill ที่มันจะ reload นะครับพอ reload เมื่อไหร่มันก็จะใช้ skill เมื่อนั้นอะไรเงี้ยมันก็จะโอเคผมจะไม่กล่าวเรื่อง skill นะให้ฟังให้คร่าวๆเฉยๆนะ ปืนที่ใช้ตอนนี้เป็นปืนยิงลูกระเบิดนะผมมีลูกกระสุนน้อยเพราะฉะนั้นผมจะพยายามเพิ่ม damage ใน skill ของมัน เป็นหลักนะครับ ถ้ามีให้เลือกนะครับ ก็จะเลือกเป็น damage จะเห็นว่ามันเริ่มไม่ตายมันเริ่มเยอะเพราะด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายที่ผมผ่าน <coughs> ที่ผมยังไม่ผ่านเพราะว่า damage ของปืนผมยังไม่พอผมต้อง up level ฮะ หลบมุมไม่ไหวแล้ว เนี่ยพอ <coughs> อันนี้คือ damage ไม่ไหวฮะ damage ไม่ไหวเพราะว่ายิ่ง damage ไม่ไหวมันก็อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยทุกด่านเนี่ยพอ damage เราไม่ไหวเราไม่สามารถเคลียร์มอนได้นะเราก็ต้องพยายามหลบมุมอันนี้ผมอาจจะหลบมุมแคบไปหน่อยแต่ไปทุกที่อ่ะมันก็ไม่ต่างกับจากนี้สักเท่าไหร่นะผมจะปิดมันไม่เอาละพอ สู้ให้ดูโดยประมาณเท่านั้นเองนะครับว่าโอเคภาพมันก็สวย แล้วก็สีสันโอเคนะครับแล้วก็มันไม่ใช่ว่าเกมมันจะกระตุกนะครับเพียงแต่ว่า มันอยู่ที่เราเคลียร์ monster ถ้าเคลียร์ monster ได้มันก็ไปเรื่อยๆนะมันก็ไม่ถึงกระตุกนะครับ สำหรับ ตัวมันก็มีให้เลือกนะครับเริ่มแรกอาจจะมีปืนน้อยแต่พอเราเล่นมาสักพักหนึ่งก็จะมีปืนให้นะครับเยอะอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็จะมีปืนฟรีเท่าที่ผมดูนะตอนนี้นะครับก็มีเหลืออยู่กระบอกเดียว สองกระบอกกระบอกนี้นะครับแล้วก็กระบอกนี้ซึ่งมันจะปลดล็อกให้ตามเวลาด่านที่เราผ่านนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน ด่าน25ก็จะได้อีกกระบอกหนึ่งมาก็จะช่วยให้เร็วขึ้นนะครับอีกด่านแล้วก็ด่านที่35นะครับ10ด่านนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมที่ใหญ่อยู่ที่ด่านที่22นะครับ ซึ่งการจะผ่านเราก็ต้องอัพปืนนะครับแล้วมันก็จะมีทางอื่นด้วยนะอัพตัวละครอันนี้ผมจะกล่าวคร่าวๆนะครับจะไม่เน้นนะครับเช่นอัพปืนเนี่ยมันก็จะมีนะครับว่าเราต้องอัพ เอาเงินมาอัพขึ้นเรื่อยๆพอปืนมันเลเวลตันเนี่ยมันก็จะมีของซึ่งมันต้องบอกว่าใช้ของอะไรนะครับตอนที่มันเป็นปืนขั้นทองเนี่ย ก่อนที่จะขั้นทองมันต้องใช้ลูกเต๋าด้วยนะแต่ข้อดีมันก็คือเราสามารถเปลี่ยนปืนได้แล้วก็สามารถถอน ทรัพยากรในการอัพปืนได้ตลอดนะครับและไม่เสียเลยคือถอนได้ 100% เราใช้อะไรไปเราได้คืน 100% นี่คือข้อดีนะครับ โอเคนะครับเรื่องปืนก็ผ่านแล้วกันครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่เหลือก็เติมเงินก็ว่าไปนะปืนก็ดีขึ้นแรงขึ้นเป็นเรื่องปกติ <coughs> การปลดล็อก skill ของปืนมันก็จะอยู่ที่ขั้นของปืนนะครับ มันก็จะมี option ของพวกหุ่นพวกพลังโจมตีพวกชุดที่ใส่มันก็เพิ่มพลังนะครับแล้วก็ มีหุ่นมีถึงเวลาเนี้ยนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ซึ่งมันก็ช่วยให้เราโตขึ้นสายฟรีเนี่ยมันก็ไม่ได้ลำเค็ญมากนะครับเพียงแต่ว่าพอไปถึงด่านที่35ขึ้นไปถึง40เนี่ยมันก็อาจจะ เริ่มติดตันเพราะว่าอัพปืนฟรีมันอาจจะหมดไปแล้วพอปืนฟรีหมดไปแล้วเราจะขึ้นไปด่านเราไปเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆสะสมนะครับแม้ผมจะเล่นมาที่ด่าน22เนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นจริงจังนะครับมันก็เลยทำให้รู้ว่าโอเคพอจะผ่านไปได้ถึงด่านที่40นะครับจากที่คำนวณนะ แต่เลย40ขึ้นไปแล้วถ้ามันไม่มีปืนฟรีให้อีกแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะไหวแล้วไม่น่าจะไหวแล้วหรืออาจจะลำเค็ญนะแต่ติดเครื่องไว้เล่นได้นะครับมันก็จะมีอีเวนต์นะครับอีเวนต์เนี่ยสายฟรีผมคำนวณแล้วเคยเล่นแล้วเมื่อ7วันที่แล้วก็พอ จะหาอุปกรณ์หรืออะไรมาใส่ได้นะไม่ได้ว่ามันจะแบบโอ้โหสายฟรีไม่สามารถเล่นได้เลยไม่นะก็โอเคอยู่นะลองคำนวณเอานะพวก อีเวนต์เวลาอีเวนต์มาพวกนี้นะตัวอย่างนะครับ ทำอีเวนต์ให้สำเร็จเนี่ยก็มีโอกาสได้แล้วแต่บางทีมันก็มาเป็นชุดนะครับบางทีมันก็มาเป็นหุ่นอย่างเงี้ยให้นะครับ ก็มีโอกาสได้เป็นตัวหุ่นเลย แต่ว่าเราต้องสะสมให้เต็มนะสะสม ของแต้มรางวัลเนี่ยแทบจะเรียกว่าอีเวนต์มีเวลา7วันเนี่ยเราแทบจะเล่นเต็มเหนียวเลยนะ สายฟรีถึงจะมีพอแต้มพอที่จะแลกนะ มันก็จะพอทุกอีเวนต์หรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะผมเพิ่งเจอมาอีเวนต์เดียวนะครับผมก็พอกับคำนวณก็พอได้อยู่พอได้อยู่ นะครับ โอเคครับคลิปนี้มีอะไรมากมายนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมทั่วไปอยู่แล้วนะที่เป็นสไตล์นี้นะครับก็แล้วแต่ว่ารูปแบบมันเป็นแบบไหนนะเห็นว่ามีสีสันสดใสดี เลยลองโหลดมาเล่นแล้วข้อดีมันก็เครื่องไม่ร้อนนะครับโอเคนะ เกมแล้วเล่นแล้วเครื่องไม่ร้อนเนี่ยถือว่าโอเคนะครับแต่มันก็ไม่สามารถจะเล่นแบบไร้เน็ตได้นะเท่าที่ผมรู้นะ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนที่ตามมารับชมนะครับขอบคุณมากครับทำอะไรสาระแล้วไม่มีประโยชน์อย่างนี้ขออภัยด้วยนะครับก็แค่แนะนำเกมนะครับ เข้ามาดูแล้วกดผ่านๆดูไปดูฉากต่อสู้ไปดูอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วเพราะว่าเกมทั่วไปสไตล์นี้ไม่มีเยอะครับมีอีเวนต์มีเติมเงินมีอัพตัวละครอัพชุดอัพปืนแค่นั้นครับ ไม่มีอะไรพิเศษที่แบบเป็นอะไรที่งงงวยหรือว่าเข้าใจยากนะครับ ขอบคุณมากครับ